ตื่นมาให้กับไจตนย์ FM91 Trafficpro
ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ ชวนกันเสมอตื่นมาให้ ตื่นที่ไหนให้ที่นั่น ตื่นตอนไหนให้ตอนนั้น ให้แรกก็คือให้เรา ถ้าเราให้เราได้ ถ้าเราให้เราเป็น แน่นอนค่ะ การจะให้คนอื่นนั้นไม่ใช่ปัญหานะคะ วันนี้ชวนคุยกัน เราคุยกันตลอดมาเนี่ย มันจะเน้นหนักไปเรื่องของใจนะคะ จริงๆแล้วชีวิตประกอบไปด้วยกายแล้วก็ใจ แต่ใจสำคัญตรงที่ว่ามันขับเคลื่อนชีวิตนะสิ ยังไงก็ตามค่ะ ถึงแม้ว่าใจขับเคลื่อนชีวิตก็อย่าลืมดูแลกายบ้าง ดูแลไปพร้อมๆกัน กายเนี่ยต้องเคลื่อนไหว ใจต้องสงบ กายให้เคลื่อนไหว ใจให้สงบ กายมีไว้เคลื่อนไหว ส่วนใจมีไว้ให้ฝึกฝนให้สงบนะคะเราคุยกันเสมอใจนี่มันก็ต้องทำให้เขาสะอาดก่อนด้วยการสำรวมระมัดระวังเรื่องของนี่แหละตาหูจมูกลิ้นนะเพราะทุกอย่างเนี่ยมันส่งไปที่ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันส่งไปที่ใจกันหมดนะคะ แล้วก็เมื่อสะอาดแล้วเนี่ยความสงบมา ความสงบมาสว่างได้ นี่คือเราคุยกันอย่างนี้เสมอมานะคะ วันนี้ชวนคุยเรื่องกายกันบ้าง กายของเราเนี่ยถ้าหากว่าเราดูแลดีๆแล้วเขาก็อยู่ในสภาพที่ดีได้ แล้วก็เราก็สามารถที่จะใช้งานเขาได้นะคะ ใช้งานเขาเพื่อที่จะทำภารกิจที่สำคัญของมนุษย์อย่างเรานะคะ ถ้าหากว่าเป็นชาวพุทธก็คือที่สุดของมนุษย์ก็คือนี่แหละไปสู่นิพพานให้ได้ พ้นทุกข์ให้ได้นะคะ มาค่ะวันนี้ต่อกันเรื่องของกายกันบ้าง มาต่อเรื่องของกายกันบ้างว่าเราจะดูแลกายยังไง ถ้าหากว่ารู้สึกว่าน้ำหนักเกิน เขามี เรื่องที่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจทีเดียวนะคะว่า เราพอเราตื่นขึ้นมาเนี่ยจาก การตื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็ร่างกายก็มีความเคลื่อนไหวนะคะ มีเรื่องของ การเผาผลาญนะคะ ก็จะเริ่มทำงาน แต่พอหลัง 5 โมงเย็นเนี่ย เขา อ่อนแล้วนะ เขาอ่อนล้าแล้วนะคะ กำลังการเผาผลาญเขาอ่อนล้าแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องรับประทานอาหารให้สอดคล้องกับช่วงระยะเวลาที่ร่างกายเราเป็น เราได้ยินบ่อยมาก มื้อเช้าอย่างราชา มื้อกลางวันอย่างเจ้าชายนะคะ ส่วนมื้อเย็นอย่างยาจก เคยได้ยินแบบนี้บ่อยมาก แล้วตอนนี้เขาก็มีเรื่องของการ รับประทานอาหารแบบจำกัดเวลาที่เรียกว่า IF เนี่ยนะคะแบ่งเวลาว่าเนี่ยตรงนี้ต้อง พอแล้วนะตรงนี้ทานได้ตรงนี้พออะไรเงี้ยค่ะมันมีหลักการมากมายหลากหลายที่เราจะนำมาช่วยในการดูแลร่างกายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสำคัญของเราเนี่ยน้ำหนักตัวเนี่ยถ้าหากว่าเกินไปมันจะทำให้โรคภัยไข้เจ็บมันแวะเวียนมาหาเราได้เราจึงต้องดูแลน้ำหนักเราให้ดีๆควบคุมมันให้ดีๆโดยการควบคุมเรื่องอาหารนี่แหละค่ะเป็นเรื่องสำคัญอาหารแล้วก็การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวสำหรับการดูแล มีข้อมูลนี้มาฝากนะคะว่าหลังจาก 17 นาฬิกาเนี่ยร่างกายของเราจะเข้าสู่ภาวะพักผ่อนแล้วนะ หลัง 5 โมงเย็นเนี่ยเขาจะเริ่มเข้าสู่ภาวะพักผ่อนระบบเผาผลาญจะทำงานช้าลงละ แล้วก็พฤติกรรมการกินการใช้ชีวิต ที่เรายังกระหน่ำยังโหมกระหน่ำจริงๆแล้วเรามักจะทานข้าวเย็นกันนัดกันทานข้าวเย็นกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นประมาณนี้อยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นต้องมาเริ่มดูแล ร่างกาย เราด้วยการควบคุมอาหารกันบ้างแล้วและมีปัจจัยหลักเนี่ยนะคะก็คือนี่แหละ ภาวะ การที่ร่างกายเข้าสู่ภาวะที่ ผ่อนคลายนั่นก็คือหลัง 5 โมงเย็นอ้าววันนี้คุยยังไม่จบนะคะเวลาเรามีจำกัดเท่านี้เอาเป็นว่าพรุ่งนี้กลับมาต่อว่าหลัง 5 โมงเย็นถ้าจะควบคุมน้ำหนักเนี่ยเรามีอะไรที่จะต้องทำกัน กับตื่นมาให้วันพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันนะคะมาแบ่งปันกันวันนี้ลาพรุ่งนี้มาใหม่สวัสดีค่ะ